โดนครับ สวัสดีครับ พี่พี่นานา สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับเนาะ พอกับผมเช่นเคยครับ ในสไตล์หาอยากหากินนะครับเนาะ มื้อนี้ออกหมาย จอบยิงปลาคือเก่าครับผม ช่วงนี้อาจจะเห็นออกยิงปลาแน่เนาะครับเนาะคลิปยิงปลา เพอช่วงนี้กำลังฝึกปรือฝีมือนะครับกำลังซ้อมมาทันซะ ได้ปืนมา เห็นอยู่ สองสามคลิปแล้วนะครับเนาะ ยิงผาดหลายแห่งนะครับบ่ทันหู บ่ทันหูใจปืนอยู่บ่ทันหูทิศทาง นะครับยิงผาดหลายนะครับ ก็ต้องมาซ้อมนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ รับชมสไตล์ซุ่มยิงไปก่อนนะครับ ขึ้นยิงปลาก่อนนะครับเนาะ ส่วนวิธีอื่นเนี่ยจังว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ มื้อนี้พิกัดนะครับ ก็เป็นบ่อดินบ่อหินเก่านะครับเนาะ ที่เพิ่นขุดเอาดินเอาหินแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวมานั่งเบิ่งว่าสิมีปลาบ่นะครับ สิมีปลาขึ้นให้แบนเป่าบ่ให้ได้ซ้อมมือบ่นะครับเนาะ ถ้าบ่คือก็สิง่ายไม้ไปเรื่อยเด้อครับเด้อพี่น้องเฮา หมายก็คืออยู่ได้ล่ะครับแต่ว่าจักสิจังใด นะครับ มองหันปลาคือเล่นดีแท้น้อ ตอนนี้กับแปดโมงกว่าแล้วเนาะครับเนาะ ตามรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง คือบอ มื้อนี้บินเดียวด้วยครับพี่น้องเฮา สายเดียวอีกนะครับ ใส่เวลาบดนนะครับ นี่สิเก้าโมงแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยว ต้องย้ายไม้แล้วครับ ชื่อว่าปลาบกขึ้นเลยครับมุมนี้ มุมนี้ปลาบกขึ้นครับเดี๋ยว เอาย้ายไม้นะครับเดี๋ยวพอกันอยู่ไม้ต่อไปครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นไม้ที่สองแล้วเนาะครับเนาะ สายทัดการมองเห็นก็ถือว่ากว้างกว่าเก่านะครับ เพราะว่าต้นสูงกว่าเก่า นะครับ แต่ว่าจักปลาสิเป็นจังไดนะครับ ก็มา ลุ่นน้ำกันนะครับผม ตัดติดตามลุ่นน้ำ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อาจจะมีไม้สามไม้สี่นะครับ เบิ่งช่วงแล้ว ถ้าว่ามีตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องเฮ้า ที่พอบอ นะครับเจอตัวขึ้นมาให้ได้สอบมือบอนะครับ ตอนนี้ก็เก้าโมง สิบนาทีนะครับเนาะ มาแต่แปดโมงกว่านะครับผ่านไปชั่วโมงละ ชั่วโมงกว่าๆว่าท่านมีผลงานอยู่ครับผม วันนี้จักสิมีผลงาน กลับบ้านหรือบอนะครับ ปลานิลครับผม โดนครับ นี่โดนครับผม ปลานิลครับ ปลานิลไซส์สวยๆครับ โอ้ โดนจนได้ครับ โดนไหน ว่าจะได้ลงครับไม่ได้ลงครับผม โอ้ปลานิลไซส์สวยครับ ไซส์นี้ อาจจะโลครับโลอัพครับ เห็นไหมครับพี่น้อง แต้มที่สวยครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ ติดตามรุ่นต่อไปครับผมว่าซิมีแต้มอีกบ่นะครับผม โอเคครับ ครับผม หลังจาก ใช้เวลาไป นะครับ หนึ่งสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิบโมง ยี่สิบนะครับเนาะ ก็สรุปผลงานนะครับ วันนี้ก็ได้อยู่หนึ่งแต้มนะครับปลานิล นะครับผม ได้หนึ่งแต้มปลานิลนะครับไซโล ไซโลนะครับ ถือว่าใส่โอเคอยู่นะครับ ครับผม ใส่ หนึ่งแต้มนะครับปลานิลไซโบโบหนึ่งแต้มนะครับผม นะครับ เห็นตัวเดียวนะครับขึ้นมาตัวเดียวก็โชคดีนะครับที่ฟุกถือจะได้วุ้นี่ครับ ขาดสีใดเนาะพี่น้องเฮา ครับสำหรับ มื้อนี้นะครับเนาะ ขอพ่อ จบคลิปนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวพอกับ ผมใน คลิปหน้านะครับ ทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งคือเก่านะครับ โอเค ไปหาอยากหากินในสไตล์ใดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับให้กำลังใจนะครับ ครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้ากับผม ทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่ง โชคดีมีความสุขมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม